ก็ไม่รู้นะครับ
เออเหลืออยู่เก้าตัวเลข
พี่เอครับสี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบเก้า
เป็นลมอ่ะ
เลขไหนดีครับ
สี่สิบหกค่ะ
ขอเพิ่มนิดนึงน้องๆบอกสี่สิบห้าขอ
ตัดพอดีลงสาพอดีเลยอ่ะ
คือกะพอกันใช่ไหม
รักกันมากพี่น้องพี่น้องรักกันมาก
คู่นี้เขาทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า
ไม่รักกันมากอะรักรัก
สี่สิบหกครับ
ไม่โดนไม่โดนน้องไม่โดนน้อง พี่จะโดนก่อนเนี่ย
สาธุ
พี่โดนก่อนอ้าวอย่าไปเจียคุณซี่ไม่ได้เลยอ่ะ
ฝรั่งฝรั่งเอาปืนออกห่างเอวนิดนึง
อ่า รังนี่นะโดนเอวโดนไปเรื่อยเลย เอาหรือยังล่ะ
สี่สิบหกเป็นไงครับ
สี่สิบหกครับ สี่สิบหกมัน
เอายังล่ะ
มัน
ไอ้อะไรก็เอาเถอะเดี๋ยวสิมันเสียวนะ
มากไหมครับ
โอ๊ยแม่แม่แม่
แต่ตัดยังไงมันไม่พ้นนะ
พี่เอครับแต่ตัดไปเนี่ยก็ยังไม่พ้นเพราะว่าตอนนี้เหลือห้าตัวเลขสามารถวนกลับมาได้อีกรอบหนึ่งพี่
ไม่พ้นตัว วนกลับมาได้อีกรอบ
ครับ
ต้องอยู่อยู่ที่คนนี้แหละครับจะ
เออ
พี่ตัดเลยพี่ต้องตัด
ช่วยตัดหรือเปล่า
เออ
พี่สาวค่ะพี่สาวต้องตัดเพื่อหนูนะคะพี่
คุณหนองครับสี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า
พี่ทำเพื่อหนูตัดเลยค่ะพี่
เลือกดีผ่านเข้ารอบไปเลย เลขไหนดีครับ
นี่จะชวนไปจัดตัดทุเรียนแล้วมั้งเนี่ย
คิด คิดดีๆนะเลขที่เลือกเนี่ยมีผลต่อคนข้างเคียงโดยเฉพาะคุณเอชุติมาเนี่ย
เชิญไปตัดทุเรียน
เล็งอยู่เยอะมาก
จะให้รีบกลับไปไหน โอ้ย สั่นแล้วเนี่ย เอา
เจ้าเข้า
อ่ะ สี่สิบสามครับ
นี่เชื่อน้องๆเลยครับเนี่ย
ฮะ ตกลงจะไปตัดทุเรียนหรือไปเก็บเก็บเงาะ
อันนี้ประมาณแบบว่า
ตัดกลางนะ
อันนี้ประมาณคร่าวๆว่าตัดกลาง
ตัดกลาง
คือถ้ารอดก็รอดไปแล้วยังพาเพื่อนๆข้างๆเนี่ยเข้าไปด้วย
อ่า รอดไปบ้างได้บ้าง
อ่าฮะ
แต่ถ้าไม่รอดเนี่ยสิ
อืม
ก็เละ
ก็เละ
จะได้รีบกลับไปตัดทุเรียนกับน้องใช่ไหมครับ
โอ้ขึ้นต้นเงาะ
สี่สิบสามเป็นไงครับ
สี่สิบสามครับ
มันทำไมมันต้องเหลือน้อยด้วย
สี่สิบสาม
มัน เฮ้ย
น้อยไหมครับ
น้อยไปนะคะรอดไปเลยสามคนนะคะตอนนี้
ลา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 แม่ลองด้วยสิไปด้วย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เธอเป็นคนตัดที่
ผ่าน
อ่
ดีอ่ะ
เข้ารอบไปแล้ว
า
ดนตรี
คุณ
อ่
แต่งงานเลย
กษาคุณเอและคุณตั๊กค่
า
ดนตรี
ะ
แหมดีอกดีใจ
ล่าเริงเลยนะพี่
แม่
นะครับอ่ะ
ที่ดีใจนะ
นะครับตอนนี้เราเหลือสองตัวเลขครับสี่สิบสี่กับสี่สิบห้าพี่เอเลือกเลขอะไรครับ
เป็นพี่เหรอคะ
ไม่ครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กติกาเนี่ยเราให้พี่เอเล่นต่อครับ
ฮะ ไม่มีหลุดไปแล้ว
อ๋อเหรอยังไม่หลุดพี่
อ๋อ ไม่เอาแล้ว ฉันไซส์จะตายอยู่แล้วเมื่อกี้
เหลืออยู่สองตัวเลขครับสี่สิบสี่กับสี่สิบห้า
สี่สี่กับสี่ห้า
คุณปามีสิทธิ์เลือกก่อน
คุณปามได้เลือกก่อน
จะเอาเลขอันตรายเก็บไว้เองหรือจะให้เขาไป
ฮะ เอา
สี่สิบห้า
สี่สิบห้า
สี่สิบสี่ให้คุณสา
สาก็ต้อง
สี่สิบสี่ค่ะ
ต้องชอบไหมครับเลขนี้
ชอบค่ะเบิ้ลดี
วันดี
อ่ะเราไปเฉลยที่ Harmony ดี โอ Active ครับผม
ค่ะ
แล้วจะยิงผมด้วยใช่ไหมพี่
สี่สิบสี่เป็นของคุณสาสี่สิบห้า
ตายแล้ว
เป็นของคุณปาล์ม
เป็นของคุณปราบ
ครับผมเลขไหนเป็นเลขอันตรายพิฆาตที่ใครสี่สิบสี่หรือสี่สิบห้าครับ
สี่สิบสี่